สิมีกี่คนที่รู้เวลาเฮาอ่อนแอพี่น้อง มันบ่มีดอก สิเว้ากับไผได้ บางคนที่มองมาเห็นเอแบบเข้มแข็งแบบนี้ บางเทื่อก็จะมีมุมมองแบบมุมที่แบบว่าอ่อนแอ มุมที่แบบก็ยังอยากมีไผที่แบบว่าคอยมากอดหรือลูบหลัง แล้วก็บอกว่าสู้ๆ เด้อยาย อิหยังแบบนี้ แต่มีตลอดนะเพื่อนนะ แต่มันก็ บางเทื่อมันก็บ่คือคนโตเป็นๆ มาคุยเนาะ เนี่ย บ่อยากจะเล่า และเห็นหลายๆ คนคิดว่าเอเข้มแข็ง มันบ่แม่นดอกพี่น้อง อาจจะเป็นแค่การแสดงหรืออิหยังเอก็ว่าไปเนาะ แต่ว่ามันก็มีอยู่แหละที่เป็นมุมเล็กๆ ก็บ่ได้เข้มแข็งทุกนาทีหรือตลอดตลอดเนาะ มันก็จะมีแบบบางเทื่อที่แบบนิดนึง บ่อยากไห้ <laughs> บ่เชื่อถามน้องไฮดี้เบิ่ง เห็นแม่แอบฮ้องไห้หลายเทื่ออยู่ นางว่า ตอนนี้หน้าหนูสวยแล้วจ้า หน้าหนูสวยแล้วนะ <laughs> ลูกสาว เอ้ย มีแมวเป็นเพื่อน มีเพื่อนเป็นแมว มีแมวเป็นเพื่อน อย่าถามว่ารายจ่ายหลายปานใด รายจ่ายเยอะ แต่ว่าก็สู้ บ่เคยถอยอะ สู้อย่างเดียว ตอนนี้ก็คือ ถ้ามื้อใดที่หลังชนฝาปึ๊บนี่ พลังจะแบบเยอะกว่านี้ ตอนนี้พลังเยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้ามื้อใดที่หลังชนฝานี่ พลังจะหลายกว่านี้อีก นี่ล่ะ คนเฮาก็ต้องสู้เนาะ สู้ต่อไป สู้ แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าของนำ กอดเจ้าของนำพี่น้อง กอด ให้กำลังใจเจ้าของ กอดเจ้าของ แล้วก็เดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อไป มื้อนี้ก็เพิ่งโทรคุยกับประกันรถ เพราะว่าจะเปลี่ยนล้อรถเป็นล้อหิมะ ก็เลยต้องโทรเข้าไปคุยกับเขา เดี๋ยวเขาจะให้ร้านติดต่อเฮากลับมาจ้ะ เดี๋ยวก็รอฟังเบิ่งว่าร้านเขาสิตอบกลับมาว่าจั่งใด ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้าปฏิทิน จดรายการทำงาน <laughs> มื้อทำงาน อาทิตย์หน้าบ่มี อาทิตย์หน้ามีวันหยุดมื้อเดียว เอ้ย บ่แม่นอาทิตย์หน้า อาทิตย์เนี่ย อาทิตย์เนี่ยคือมีวันหยุดแค่มื้ออื่นมื้อเดียว ก็เฮ็ดยาวๆ ไปฮอดวันอังคารเลยจ้ะ เฮ็ดมาตั้งแต่วันศุกร์ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร เนี่ย คืนที่ 5 มื้อเนี่ย มื้อที่ 5 อัพ อันกะบ่าย แล้วก็ หยุดมื้ออื่นมื้อเดียว แล้วก็ไปต่อพฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร ยาวไป เป็นอาทิตย์นี้หยุดงานจักกี่มื้อ สามสี่มื้อ สามมื้อ บ่เป็นหยัง ไหวจ้า สบายมาก ชิล สู้ไปพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณอีกครั้ง แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ในการติดตามเอเนาะ มันจะเป็นช่องเล็กๆอะ แต่ว่าแบบเฮาก็มีความภูมิใจเนาะ เพราะว่าปกติแล้วเอตื่นเช้ามาเอก็จะแบบ ถ้าลุงยังอยู่อะ เอก็จะแบบให้ลาวเบิ่งว่า เอ้ย มีคนติดตามข่อยเพิ่มเท่านั้นเท่านี้ อิหยังซี้นะ เออ มื้อนี้บ่มีเลย มื้อนี้หายไปสองคน อิหยังซี้ เอก็จะบอกลาวทุกมื้อทุกเช้า ปกติตื่นเช้ามาเอก็จะแบบอวดลาวก่อนว่า เออ มื้อเนี้ยมีคนติดตาม อิหยังแบบนี้ในช่องเนาะ แต่ตอนนี้บ่มีลุงแล้ว ก็ทำใจ อวดได้กับไผ อวดได้กับแมว <laughs> อวดได้กับแมว อวดได้กับ เขาเอิ้นว่าหยัง กับโลกโซเชียลนั่นแหละ ที่เอคุยได้แน่ นั่นล่ะ ก็บ่ต้องเว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณอีกครั้งเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย มากินกาแฟตอนเช้า ตอนนี้ก็ 9 โมงเช้า อยู่ประเทศเดนมาร์กนะจ้า กาแฟกัน